คันที่มาใหม่เลยนะครับผมคันนี้เลยนี่ครับผม คันที่ 48 นะครับผม ปึ้งนั่นก็คือ สวัสดีครับผมกับลุง Shadow SD1 นะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม CarParking อีกแล้วนะครับผมและแล้วมันก็อัปเดตอีกแล้วครับน้องๆวันนี้นะลุงจะมาบอกการอัปเดตนะครับผมว่ามีอะไรมาใหม่บ้างมีรถมาใหม่มีอะไรมาใหม่เยอะแยะมากมายเลยนะครับผมโอเคไม่รอช้ากันเลยไปดูกันเลยนะครับผมมีอะไรอัปเดตมาบ้างนะครับผมแล้วก็ชื่อของลุงนะครับผมไปดูเวอร์ชันก่อนนะครับผมเวอร์ชันนะครับผม
Okay.
เวอร์ชันนะครับผม 4.8.9.44 นะครับผม
Okay.
อัปเดตเมื่อวันที่ประมาณ เดือนเมษายนนะ ไม่บอกวันที่แล้วกันเพราะว่าแต่ละคนอัปเดตไม่เหมือนกันนะครับผมตรงนี้จะมีแชทด้วยนะทุกคนนะเห็นไหม แชทนะแชทนะนี่แชทระหว่างเพื่อนนะแล้วก็ add เพื่อนได้ด้วยนะครับผม นี่ไหมหาคนเข้า clan นะครับผมคุยอะไรได้นะก็โอเคนะ นี่ไหม เราเข้าไปคุยได้นะครับผมนี่เข้าไปคุยได้นะครับผมนี่ก็เฟี้ยวอยู่นะ โอเคขึ้นเลยนะครับผม นี่การสื่อสารนะครับผม เยอะแยะมากมายโอเคไปดูอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมตรงนี้นะตรงนี้นะนี่อัปเดตพวกไอ้นี่นะเขาเรียกว่าอะไร Daily Tag นะพวกทำเกี่ยวกับภารกิจนะครับผมเนี่ยก็เรียกภารกิจ burn ยางภารกิจส่งของภารกิจส่งคนนะครับผมภารกิจ เขาเรียกอะไรขายรถนะครับผม โอนรถ แลกเปลี่ยนรถนะโอเคเรามาดูกันเลยนะครับผมว่ามีรถอะไรมาใหม่บ้างนะครับผมไปดูรถคันแรกนะครับผม รถคันที่มาใหม่เลยนะครับผมคันนี้เลยนี่ครับผม คันที่ 48 นะครับผม ปึ้งนั่นก็คือ เชฟโรเลตนะเชฟโรเลตนะเป็นเชฟโรเลตปีเก่านะ198อะไรสักอย่าง1994นะ เป็นเชฟโรเลตรถแบบว่ารถคลาสสิกนะเนี่ยนะครับผม มันก็น้ำหนักอยู่ประมาณ 1,700 นะรถคลาสสิกนะดูภายในนะ นี่ดู ภายในก็เรียบๆหรูๆนะ แต่เขาบอกว่าเสียงอัปเดตมาใหม่ด้วยนะเสียงรถนะเดี๋ยว ลองไปดูรีวิวกันต่อนะครับผมอ่ะไปดูคันต่อไปนะครับผม นี่คันที่ 48 นะมาใหม่นะไปดูคันต่อไปครับผม คันต่อไปนะครับผมคันที่ 65 นะครับผมนี่มิตซูบิชิอิเล็กทริกว่าอิเล็กแลนหรือสักอย่างหนึ่งเป็นรถมิตซูบิชิเป็นซุปเปอร์คาร์รุ่นเก่าของ ทางค่ายมิตซูบิชินะทุกคนแต่ตอนคันนี้มัน500ทองด้วยนะ คันนี้500ทองนะเดี๋ยวลุงจะแต่งลองดูชุดแต่งเขานะครับผมนี่ อ่ะจัดไปเลยดีกว่านะ เดี๋ยวรอช้านะครับผมนี่ซื้อมาแล้วด้วยนะ เดี๋ยวเราไปรีวิวรถแต่ละคันกันนะผม นี่ เป็นรถมิตซูบิชิแบบเป็นรุ่นซุปเปอร์คาร์รุ่นเก่านะแต่แม่งแบบชุดแต่งแม่งโคตรโหดอ่ะไปดูคันต่อไปก่อนนะครับผมก่อนจะไปดูรถเดี๋ยวไปดู ก็เลยรถไอช่วงรีวิวรถนะว่าแต่ละคันจะเป็นไงนะทุกคนนะไปดูคันต่อไปครับผม นี่คันต่อไปไม่รู้ใช่คันใหม่ป่ะนะกูไม่แน่ใจน่าจะเป็นคันใหม่เป็น Dodge Charger เป็นรุ่นใหม่นะ Dodge Charger ปี 2000 หรือเปล่า นะ นี่ อันนี้น่าจะเก่านะไม่ใช่รถใหม่หรอกนะ
Okay.
น่าจะมีอยู่2คันหรือเปล่านะแน่ใจนะ อ๋อมันเป็นรถไม่ใหม่หรอกแต่ว่าเสียงมันใหม่นะทุกคนนะคันนี้เสียงมันมาใหม่ไหมฟังเสียงมันเห็นไหม เสียงใหม่เสียงใหม่นะครับผม แล้วก็รถใหม่น่าจะไม่มีแล้วนะน่าจะ 2-3 คันหรือเปล่าเดี๋ยวขอดูก่อนนะครับผม โอเคน่าจะไม่มีคันใหม่แล้วนะมันประมาณ2คันนี่แหละส่วนคันนี้น่าจะเป็นอัปเดตเสียงมาใหม่นะดูสิเสียงแม่งโหดชิบหายนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นนะผมว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะผมก็มีชุดนะทุกคนนะนี่ มีชุดมาใหม่นะทุกคนนะ เดี๋ยวลุงจะแต่งตัวเป็นแบบ เปลี่ยนชุดกันนะ เขาบอกว่าชุดมาใหม่นะทุกคนนะดูนะครับผม ชุดอะไรว้าวชุดคุณหมอนะครับผมมี ชุดคุณหมอ Shadow นะ แล้วก็มีชุดไอ้นี่เทควันโดด้วยหูโคตรเท่อะชุดนี้เฟี้ยวจัดเลย นะ นี่ชุดคุณหมอนะครับผม มีหมวกคุณหมอไหม น่าจะมีนะเป็นชุดเซ็ตของเขานะอันนี้เนี่ย หมวกหมอหมวกหมอ เฮ้ยโคตรเท่แล้วก็มีหมวกไอ้นี่หมวกสเก็ตนะนี่หมวกสเก็ตโคตรเท่200ทองนะ แล้วก็มีอะไรมาใหม่อ๋อมีผ้าปิดปากโห หมอต้องมีผ้าปิดปากนะ นี้ลุงต้อง ปลอมตัวเป็นหมอแล้วนะ หมอนะครับผม หมอมาแล้วครับน้องๆนี่มีนี่ด้วยทุกคนตรวจชีพจรนะ ตรวจชีพจรนะแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วมีรองเท้า มาใหม่ รองเท้าหมอแหละนะจะเป็นหมอนะซื้อไปเลย800ทองนะทุกคนตึงๆนะครับผมแล้วก็ ไปอีกชุดหนึ่งนะแต่งตัวไปอีกชุดหนึ่ง เป็นใส่ตัวนี้ ไอหมวกสเก็ตเนี่ยเด็กสเก็ตใช่ไหม เด็กสเก็ต ใส่หน้ากากดิ แล้วก็ใส่ชุด มันเป็นชุดเทควันโดนะแต่ไม่รู้ว่าทำไมต้องมีหมวกด้วยนะ เนี่ยอ๋อมันเข้ากันเหรอไม่เข้าไม่น่าเข้านะ หมวกเทควันโดทำไมต้องใส่หัวสเก็ตอะ เข้าตรงไหนอะไม่รู้อ่ะใส่ เอาใส่ที่ประจรทำไมเนี่ยไม่เข้ากันเลยถอดออก นี่ก็ไม่เข้าอ่ะ ก็ไม่มีอะไรละมีรองเท้าเนี่ยแหละเท้าเทควันโดอะไรเขาอะ นี่ เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเราต้องเป็นหมอดิอ่ะ อ่ะโอเค ทุกคนก็ประมาณนี้มีชุดหมอกับชุดเทควันโดมาใหม่นะ ก็เฟี้ยวๆไปเลย นะครับผมลุงก็จะ เดี๋ยวปลอมตัวเป็นหมอแล้วนะครับผม ไปตรวจโควิดแล้วกัน โอเค แล้วก็มีแอนิเมชันมาใหม่ไหมไม่น่ามีอะไรนะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมาใหม่แล้วแอนิเมชันนะ ก็มีเสียงรถมาใหม่ แล้วก็มีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์นะครับผมที่เขารอกันมานานมากนะ ก็คือ รถคันนี้นะครับผม รถคันนี้นะที่ทุกคนรอคอยนะครับผม คือชุดแต่งที่ทุกคนรอคอยมันมาแล้วนะ นั่นก็คือ Gtr R35 นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวลุงจะเปลี่ยนเป็นรถสีขาวนะ นี่เพื่อจะเอาชุดแต่งมาดูนะ ชุดแต่ง LibertyWalk นะทุกคนนะ เดี๋ยวไปดูนะผม ลืมไปว่ามันมีล้อมาใหม่เปล่า นี่ไงนี่ไงทุกคน นี่เดี๋ยวเรามาดูล้อกันนะนี่ล้อใหม่นะล้อมาใหม่นะ ล้อที่มาใหม่ นะครับผม ก็สวยนะ นี่เฮ้ยมีล้ออะไรอ่ะ เฮ้ยอันนี้ก็เฟี้ยวอ่ะ อันนี้ก็เป็นล้อแบบนี้อันนี้ล้ออะไรโอ้โหล้อกงจักร อันนี้ก็ล้อนี้ก็สวยนะ อันนี้ก็ล้อแบบนี้ อันนี้ล้ออะไรอ่ะอ๋อกงจักร อันนี้ก็ล้อแบบนี้ไม่สวยเท่าไหร่นะเนี่ยก็พอประมาณแต่ล้อมันแปลกๆอ่ะ อันนี้ก็พอได้อยู่นะเนี่ย ดูนี้สิ อันนี้ก็ไม่เท่าไหร่นะ เป็นล้อรุ่นแบบรุ่นเก่ารุ่นแบบว่ารถแข่งรุ่นคลาสสิกเลยรุ่นแบบสมัยก่อนอ่ะ รถแข่งรุ่นสมัยก่อนเขาใช้ล้อแบบนี้กัน นะนี่ก็สวยด้วยนี่เป็นล้อแบบว่าแม็ก5แฉกนะ นี่อันนี้เฟี้ยว อันนี้อะไรเนี่ยอ๋อ5แฉก อันนี้ก็สวยอยู่นะเนี่ย นี่เป็นแบบล้อจักร อันนี้ก็เป็นล้อแบบนี้ ล้อแบบนี้โอ้เยอะมากเลยนะอัปเดตล้อใหม่เยอะมากเลย แต่ว่าล้อมันไม่ค่อยงามเท่าไหร่อันเนี้ยล้อมันแบบ เป็นล้อแบบรุ่นคลาสสิกอ่ะ เนี่ยเห็นไหม อ่ะโอเคไปดูชุดแต่งไอ้ Liberty กันเลยดีกว่าทุกคนเดี๋ยวลุงขอล้อตัวนี้แล้วกันชอบตัวนี้ อ่ะล้อสวยดี จัดไปเลยดีครับ ไปดูชุดแต่งนะครับผมส่วนอันนี้ก็มีไฟมาใหม่นะทุกคนนะเห็นไหม ใช่ปะใช่ใหม่ปะไม่รู้อะ ใหม่ปะไม่รู้จัดไปเลยไฟส้มอ่ะโอเค อันนี้ก็ <laughs> เหมือนเดิมนะ ไอ้ป้ายทะเบียนอันนี้ก็เหมือนเดิม อ่ะมาดูชุดแต่ง Liberty นะทุกคนนะ LibertyWalk นะ นี่นะครับผมนี่มาแล้วนะในที่สุดก็มาแล้วนะแต่ราคานี้บอกเลยว่าโคตรแพงนะ อันนี้ก็เป็นไม่รู้ว่าตัวเนี้ยเป็น LibertyWalk หรือเปล่าหรือว่าตัวเมื่อกี้นะแต่ว่า2ตัวนี้มาใหม่นะทุกคนนะดูดิแบบชุดแต่งแบบสีทองนะชุดแต่งแบบเงินใช้ทองอ่ะโคตรสวยอ่ะทุกคนนะ นี่ต้องจัดแล้วแหละนะเดี๋ยวลุงจะเอาคันนี้ไปรีวิวนะทุกคน ชอบอันไหนวะอันนี้ดีกว่าวะอันนี้มันเวอร์จัดวะ อันนี้แหละ LibertyWalk นะ นี่มาใหม่แล้วชุดแต่งเขามาใหม่แล้วนะ แบบ ไม่เคยเห็นมาก่อนนะ ชุดแต่งแม่งแบบจัดเต็มเลยนะ อันนี้ แล้วแต่ชอบนะลุงชอบอันนี้มากกว่าวะ แต่มันไม่เข้ากันไงครับต้องชุดนี้นะครับผม ชุดนี้แล้วก็ชุดนี้ นี่ชุดสเกิร์ตท้ายนี่ โคตรสวย แบบสุดอะสุดจัดเลยบอกเลย แล้วก็ตัวนี้ตัว คิ้วข้างตัวนี้นะ โอ้ดูดิมาแล้วอะทุกคนอย่างสวยอะ งามจัดเลย นี่โหเนี่ยอันเนี้ยรอมานานแล้วนะชุดแต่งตัวเนี้ย นี่เลย โคตรสวย เรียบๆแต่สวยมาก นี่ก็ฝาข้างของเขามาใหม่หูย อย่างสุดหูยดูดิ อย่างเอาอ่ะ
Wow.
โอเคเลยนะ โคตรสวยนะ เดี๋ยวจะเอาไปรีวิวนะผม ว่า มันสุดแค่ไหนอะครับน้องๆดูดิ โอ้เอ้ยนี่มีอันนี้ปรับใหม่นะทุกคนนะมันจะบอกพิกัดด้วยนะว่าสูงเท่าไหร่ยกเท่าไหร่นะอันนี้
Okay.
นะครับผม อันนี้ก็ยกสูงประมาณนี้ บอกพิกัดนะมันจะบอกแล้วว่าความกว้างของฐานล้อเท่าไหร่นะ อันนี้บอกแล้วนะ อันนี้ก็มีอะไรมาใหม่นะ เฮ้ยหมอแม่งสุดเกินว่ะหมอแม่งขับ Gtr 35อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาใหม่ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาใหม่ ก็มีประมาณนี้ คร่าวๆนะทุกคนมีชุด มีรถมาใหม่2-3คันแล้วก็มีชุดแต่งมาใหม่แล้วก็เสียงใหม่ด้วยนะ ไอ้นี่ Gtr นี่ก็เสียงใหม่นะทุกคนนะอ่ะเดี๋ยวเราคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวลุงจะไปรีวิวไอ้ Gtr แล้วก็ไอ้รถต่างๆที่มาใหม่นะ แล้วก็ชุดแต่ง Liberty นะทุกคนนะ นี่ต้องจัดเต็มนะทุกคนนะโหอย่างสวยอ่ะ โอเคทุกคนก็มาอัปเดตประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในเกมนะผมว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะจุดคร่าวๆก็จะประมาณนี้พวกอัปเดตพวกล้อพวกรถพวกเสียงพวกชุดแต่งนะครับผม แล้วก็ชุดคุณหมอนะ โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนมาอัปเดตแบบสั้นๆนะแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายคุณหมอขับ Gtr 35 ชุด LibertyWalk นะทุกคนนะโคตรเท่นะ LibertyWalk คิดนะครับผมชุดคิด โคตรเท่ โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมแล้วเจอกันบ๊ายบายสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ลุงด้วยนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
And his name is John C.